การค้ามนุษย์เป็นอาชญากรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ ความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคม รัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ โดยกำหนดให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ และประกาศเป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปี 2558 จากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ส่งผลให้เปลี่ยนรูปแบบผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้น และเกิดรูปแบบการล่อลวงไปทำงานต่างประเทศ เพื่อเป็น call center และสแกมเมอร์ ในระยะ 2 ปีที่ผ่านมา ทีมประเทศไทยจึงผนึกกำลังปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน มุ่งเน้นการบูรณาการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยมีผลการดำเนินงานสำคัญดังนี้ ด้านดำเนินคดีและบังคับใช้กฎหมาย จับกุมและดำเนินคดีค้ามนุษย์ได้ถึง 188 คดี เพิ่มขึ้นจากปี 2563 จำนวน 55 คดี โดยในจำนวนนี้เป็นคดีออนไลน์ 107 คดี ซึ่งสูงกว่าปี 2563 จำนวน 37 คดี มีการดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ประกาศใช้แผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี การช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พุทธศักราช 2565 จัดตั้งศูนย์คัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ และอยู่ระหว่างการจัดตั้งศูนย์คัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ดอนเมือง ด้านป้องกัน ดำเนินการป้องกันการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว เพื่อให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายและพันธกรณีระหว่างประเทศ ประกาศใช้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยมาตรการทางบริหารในการป้องกันเจ้าหน้าที่ของรัฐมิให้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2565 ซึ่งเพิ่มนิยามการนำพาบุคคลเข้ามาที่อาจเกี่ยวข้องหรือนำไปสู่การค้ามนุษย์ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสถานประกอบการในการจัดทำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี การจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน และคู่มือการตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้านแรงงาน แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ด้านคุ้มครองช่วยเหลือ หน่วยงานภาครัฐและองค์กรพัฒนาเอกชน ได้ให้การช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหาย 354 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2563 จำนวน 123 คน พัฒนากลไกการส่งต่อระดับชาติ หรือ National Referral Mechanism และช่วงระยะเวลาฟื้นฟูและไตร่ตรอง หรือ Reflection Period เพื่อให้มีระยะเวลาที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงบาดแผลทางจิตใจเป็นสำคัญ ออกคำแนะนำของประธานศาลฎีกาเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติต่อผู้เสียหายในคดีค้ามนุษย์ พุทธศักราช 2565 พัฒนาแนวทางการให้อิสระแก่ผู้เสียหาย หรือ Freedom of Movement ในการเดินทางเข้าออกสถานคุ้มครอง และใช้เครื่องมือสื่อสาร
หนูได้เรียนกศนจบม.3 ค่ะ แล้วก็ได้มีการแนะนำให้เรียนผู้ช่วยพยาบาลค่ะ แล้วก็เป็นเรียนฟรีค่ะ แล้วก็ในขณะที่เรียนก็จะมีเงินกองทุนช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ
ได้รับอิสระจากทำงาน สามารถออกไปทำงานข้างนอกได้ มีอิสระจัดในการใช้โทรศัพท์ แล้วก็สามารถโทรคุยกับพ่อครัวได้ครับ แล้วก็มีรายได้ส่งให้พ่อแม่ได้ครับ
เราต้องการให้ไปทำงานแล้วก็สามารถออกไปใช้ชีวิตเป็นช่างอาชีพได้จริงๆครับ
มีการพัฒนาความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายระหว่างประเทศ และภาคประชาสังคม เพื่อป้องกันปัญหาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ได้มีการพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่เพื่อให้มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน รวมทั้งมีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลของประเทศไทย ด้านการดำเนินคดี และช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เพื่อจัดเก็บข้อมูลด้านการค้ามนุษย์อย่างเป็นระบบ รัฐบาลขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่มุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ และบูรณาการการทำงานร่วมกันในทุกมิติ ให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ รวมถึงการช่วยเหลือคุ้มครอง โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของผู้เสียหายตามมาตรฐานสากล เพื่อขจัดการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไป